โหน่ง ชะชะช่าอวยพรวันเกิดนุ้ยเชิญยิ้มอ่านแล้วยิ้มรู้เลยรักน้องขนาดไหน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องร่วมสายเลือดที่ไม่ค่อยมีใครเห็นออกสื่อคู่กันสักเท่าไหร่สำหรับ นุ้ยเชิญยิ้มกับโหน่ง ชะชะช่าสองพี่น้องครอบครัวเอี่ยมสุขสายเลือดศิลปินตลก ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 49 ปีของนุ้ยเชิญยิ้มทางด้านพี่ชายแท้ๆอย่าง โหน่ง ชะชะช่าก็ได้โพสต์ภาพถ่ายพร้อมทั้งแคปชั่นข้อความส่งตรงไปถึงน้องชายสุดที่รัก ซึ่งมีเนื้อหาที่ทั้งอบอุ่นและน่าเอ็นดูว่าสุขสันต์วันเกิดนุ้ยน้องรัก 49 ปีไม่ขออะไรขอแค่นุ้ยมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรง เพราะทุกอย่างนุ้ยมีครบแล้วเงินงานเพื่อนๆและคนที่รักนุ้ยขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวนะน้องรัก และจากโพสต์ดังกล่าวไม่เพียงแต่จะเผยให้เห็นความผูกพันแน่นแฟ้นของสองพี่น้องโหน่งนุ้ย ที่ถึงแม้จะไม่ค่อยได้มีโมเมนต์ดีต่อใจให้ได้เห็นกันบ่อยๆ ผ่านสื่อเท่านั้นแต่ทว่าความรักและความหวังดีที่ทั้งสองมีให้กันก็ยังคงเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลาย